สวัสดีวันสบายเนาะวันสบายคือไม่ได้บอกแล้ววันไหนแล้ว <laughs> ก็วันที่ช่างชาติได้พินนั่นแหละนะถ้าคนดูก็คงจะรู้แหละวันสบาย <laughs> เนี่ย ช่างชาติได้พินมาแล้วแต่ว่าช่างชาติยังไม่กรอกนะมันก็มีอะไรหลายอย่างเนาะต้องไปเอารหัสธนาคารอีกอะไรเลยช่างชาติก็ต้องค่อยๆไต่ไปเรื่อยเนาะ นะวันนี้ช่างชาติก็หิวแล้วเนาะมื้อเที่ยงก็บ่ายสามนะมื้อเช้ากินแล้วข้าวต้มผักบุ้งไฟแดงแต่ช่างชาติถ่ายให้ดูแล้วแต่ว่าลงคลิปไม่ได้ยาวเกินไปอืม เนี่ย เมนูนี้ก็คือส้มตำนะ เนี่ยช่างชาติก็ได้ถ่ายดูนะผัก เนี่ยไผ่เลิศนะนะก็ภาษาอีสานนะ <laughs> ไผ่เลิศคืออะไรนะ ใบชะพูนะนี่ชะอมนะ อันนี้กระถินนะชาติปลูกเองหมดละนี่มะนาว <laughs> ก็พ่อเขาปลูกไปเอามาเมื่อกี้นี่อันนี้ เอ่อผักบุ้งเรื่องชาติก็ใส่ด้วยเนี่ยอันนี้มะเขือเทศนะก็ปลูกเองอยู่ตรงนู้นแหละเนาะ อันนี้พริก พริกอันนี้แหละก็ใส่เข้าไปทั้งชาติใส่หมดเนาะเนี่ยทั้งชาติชอบกินแบบนี้เผ็ดๆนะ อันนี้มะเขือนะ อืมมะเขือ แล้วก็อันดับแรกทั้งชาติจะใส่ก่อนเลยก่อนเขาเลยนะไม่ต้องล้างหรอกล้างสักหน่อยเดียวอืม เดี๋ยว กระติ้มมันอ่ะมันกระเทียมเหรอนั่นเรียกกระติ้มนะทั้งชาติใส่เยอะทั้งชาติชอบกินแบบจัดจ้านนะเนี่ยทั้งชาติจะใส่อย่างนี้เลยนะ เนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ย จะใส่อย่างนี้เลยเนาะไม่รู้เนี่ยใส่อย่างนี้เลยเนี่ยใครดูอ่ะมันจะใส่อย่างนี้ อืมเนี่ย ทั้งชาติกินส้มตำนิดเดียวทำไมใส่พริกเยอะแต่เอา ตำพริกมันก็น่าเกลียดมันจะไปตำส้มตำแล้วตำพริกเขาเรียกว่าตำส้มตำจะไปใส่พริก นะ เออเนี่ยก็ใส่เลยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวทั้งชาติก็ได้พินแล้วสบายใจแล้วเดี๋ยวทั้งชาติก็ต้องทำดำเนินการต่อไปนะก็ตำเนี่ย นะโอ้โห ใครจะมากินด้วยได้วะเนี่ยทั้งชาติกินคนเดียวไม่มีใครกินหรอกเนี่ยก็ตำเนี่ยนะ เนี่ยตำไปเรื่อยนะอืม เดี๋ยวคิดจะยาวทั้งชาติจะตำให้ดูก่อนมามาติดตาม หลังจากชาติได้ตามไปแล้วเนี่ยเห็นไหมประมาณนี้นะทั้งชาติจะประมาณนี้แหละไม่ต้องละเอียดมากนะ อืม เดี๋ยวระบบย่อยเขาย่อยเองนะหลังจากใส่ พริกกระเทียมนะ <coughs> จุน พอใส่พริกกระเทียมมาใส่อะไร ช่างชาติก็จะใส่อันนี้นะ ผงนัวนะเขาเรียกอะไรก็เรียกตามเขาเลยผงนัวทำไมไม่เรียกชื่อจริงก็ไม่รู้ก็ไม่ได้โฆษณาเขาจะเรียกกันทำไมนะเจ้าก็ใส่ไปเลยนะเนี่ย อืม ช่างชาติจะใส่เท่ากันนะ อ่าผงนัวกับน้ำตาลจะต้องเท่ากันช่างชาติก็ใส่เข้าไปเลยเนี่ยให้ตำอย่างนี้นะ อ่ะน้ำตาลก็ต้องเท่ากันปกติชาติมันชอบกินหวานนะ แต่ทีนี้ เอ่อถ้าใส่นี้แล้วไม่ใส่น้ำตาลมันจะกระด้างมันจะแข็งมันจะไม่นิ่มมันจะไม่นวลนะมันจะไม่ เออนะ มันก็มีอะไรบางอย่างแหละที่เขาสร้างมาให้เป็นคู่กันเนี่ยช่างชาติใส่แค่นี้น้ำตาลเนี่ย ใส่แค่นี้พอชาติไม่ชอบกินหวานหรือคนใส่หวานใส่เยอะก็เรื่องของเขาอืม นะ หลังจากใส่เสร็จช่างชาติใส่อะไรต่อล่ะฮะ ก็ถามตัวเองเลยใส่อะไรต่อนี่ไง ก็ใส่อ่า มะเขือเทศเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยนะ มะเขือเทศนะช่างชาติก็ใส่เข้าไปเนี่ยอืมเดี๋ยวก็ดูนะหน้าตาออกมาเป็นไงมะนาวเนี่ยหั่นไว้แล้ว เนี่ยใส่เข้าไปเลย เนี่ยผักเผือกอะไรใส่เข้าไปหมดอ่ะสรุปแล้วใส่ทีเดียวไปจบไหมเททิ้งไม่ใช่เทใส่ไม่เท <laughs> อ่ะ ใส่เข้าไปเลยจบเนี่ยเห็นไหม อืม อืม เนี่ยก็อย่างเงี้ย มีลูกน้องจ้าก็ได้เวลากินก็กินเนี่ยแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ตำเนี่ยนะอืมแล้วก็ตำไปเรื่อยนะ เออสูตรทั้งชาติเวลาตำทั้งชาติจะเอียงครกเนอะทั้งชาติจะไม่เอาช้อนอะไรไปจกกันเนอะทั้งชาติจะชอบเอียงครกแล้วก็กลิ้งไปเรื่อย แต่นี่มันเอียงครกไม่ได้นะ ก็จะทำไงก็ชาติบอกแค่นั้นแหละเอามือจับเอียงเนี่ยนะเอียงแล้วก็ตำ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 แล้วเขาจะพลิกตัวเองเลยไม่ต้องไปเอาช้อนจก เห็นเห็นแต่กี้เอาไปช้อนจกไม่รู้ทั้งชาติจกไม่เป็นอืมเดี๋ยวก็ตามช้อนหักพอดีอืมอืม อย่างเงี้ย เนี่ยทั้งชาติก็ตามข้างๆเงี้ยเห็นไหมแซะ แซะข้างเงี้ยแซะให้มันขึ้นไปเงี้ย อืมอย่างเงี้ย เออเห็นไหมบอกช่างแล้วทำไมตำตำเป็นโอ้โหช่างชาติ สมัยเด็กก็กินส้มตำแล้วกินจนน่าจะเป็นส้มตำแล้วอืมกินจนหัวหยองหมดแล้วอืม เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม แต่พริกนะถ้าไม่เผ็ดช่างชาติไม่กินนะ ร้านไหนเผ็ดบอกมาเดี๋ยว ไอ้เรื่องลือเรื่องความเผ็ดอ่ะเดี๋ยวมาบอกช่างชาติเลยร้านไหนเผ็ดเดี๋ยวช่างชาติไปซื้อถ้าไม่เผ็ดไม่ต้องนะไม่ต้องมาหลอกเลยชิมเม็ดเดียวก็รู้หรอก <laughs> เนี่ยช่างชาติจะเอียงปกติเอียงครกนะอันนี้มือไม่ว่างเห็นไหม สีสันเริ่มเข้าที่เห็นไหม เนี่ย สีสันเริ่มมาเออเห็นไหมล่ะเนี่ยมาแล้วสีสันมาแล้วอืม โอ้โหสีจัดจ้าน ใส่ทั้งอะไรเนี่ยผักบุ้งก็มีนะ อ่ะ หลังจากใส่นั่นก็ใส่น้ำปลาร้าปกติชาติไม่ใส่ก็ได้ใส่ชาติก็กินน้ำปลาก็ได้แต่ว่าใส่ไปเถอะ เขามีน้ำปลาร้าไว้ขายเขย่าขวดหน่อยอืมยี่ห้ออะไรไม่บอกแล้วไม่ได้โฆษณานะ เวลาใส่น้ำปลาร้าแล้วชาติก็ใส่น้ำปลานิดหนึ่ง ใส่เนาะนิดหนึ่งนะนะบีบได้ปวดก็ให้ แค่นี้แหละเออใครว่าเค็มหรือไม่เค็มก็ต้องก็ไม่รู้แล้วแต่คนชอบว่ากันไม่ได้อืม อืมเนี่ย พอใส่เข้าไปแล้วก็กลิ่นหอมเข้ามาเลยอืมมันก็น่าจะออกหน้ากล้องแล้วใครได้กลิ่นนะช่างชาติตำตำแล้วเนี่ยช่างชาติตำเองนะไม่ไม่ไม่ใช่ภาคนะว่าใครคนอื่นตามเปล่าช่างชาติ ให้ดูหน้าตาตัวจริงไหมนะ เนี่ย เห็นไหม อ่ะเนี่ยมะเขือเนี่ยใส่เข้าไป ช่างชาตินำมาใส่กินหมดเนาะไม่รู้ เห็นกินหมดทุกทีอ่ะ หาเที่ยง นะรอสักบ่ายสามจนระดับช่างชาติมัวจะทำคลิปอยู่นะ เนี่ยเห็นไหมน่ะหมุนสากอีกฮะดูดูการหมุนสากก็รู้แล้ว เออเดี๋ยวมาชิมสักหน่อยเป็นไงโอ้โหมะนาวโดด โดดไปไหนว่าไม่ให้เรากินไงเออไม่กินก็ไม่ต้องกิน เดี๋ยวช่างชาติจะชิมหน่อยนะว่าเป็นยังไงขาดอะไร น้ำลายไหล เนี่ยผักเห็นไหม เนี่ยผักที่ชาติจะกินกับส้มตำนี่แหละนะตำส้มหรือส้มตำตังละห้องเลยนะ นะตำบักหุ่งหรือตำละห้องเนี่ยนะอืม เดี๋ยวชิมสักหน่อยดิ การชิมเขาบอกว่าใช้มือจับดีที่สุดอืม ไม่รู้เห็นเขาใช้มือจับอย่างเงี้ยรสชาติมือดำมันทำยังไม่จะตัดเล็บแล้ว เนี่ยแบบเนี้ยลองชิมดูดิ อือหือ อือหือ อืมทำไมทำเอง แล้วต้องบอกว่าอร่อยเองเนาะ จะเค็มจะเปรี้ยวก็ไม่ต้องบอกหรอกบอกว่าอร่อย แจงชาติทำอร่อยจริง นะ กะมันทั้งชาติตำมาแล้ว ใส่นู่นใส่นี่ใส่นี่ปั๊บปั๊บปั๊บรู้เลยอร่อยเลยนะ ถ้าใครอยากลองชิมก็มาหาชาติเดี๋ยวตำให้ดูทีเดียวผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็นู่นแหละ ตำกินเองไปทางชาติบอกนี่ ก็ผ่านแล้วไง เรื่องจริงเนี่ยทางชาติบอก โอ้ทางชาติตำจะรู้แล้วชาติชอบกินส้มตำนะ ก็ไม่มีอะไรก็คืออาหารบ้านๆแค่นี้แหละนะนี่ผักบุ้งเห็นไหม เนี่ย อืม เนี่ย อืม เดี๋ยวให้ดู แม่ของเจ้าเวลากินก่อน นะ ดูเป็นไง เนี่ย หลังจากชาติตำเสร็จเนาะ อืมเนี่ย ก็เลยไผ่เลิศเนาะสายสารนะ ก็บ้านเราเรียกใบชะพูนะ แล้วชาติก็จะมาเนี่ยเห็นไหมในคุกเนี่ย เราจะชิมอย่างนี้เลยรสชาติพอดีนะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยจะกินดูฟันก็ไม่ค่อยมีหรอกจะกินได้รสชาติชอบมีส้มตำทั้งเด็กแล้วนะ อือหือ พอดี มันจะบอกไง ส่วนผสมน่ะคือการคำนวณมันก็ต้มรสอะ ฟังแจงป๊อปตั้งค่ารู้เลยไฟแก่ไฟอ่อนตั้งปั๊ม ต้มรสเหมือนกัน กับตำส้มตำเพราะว่าเมนูหลักชอบกินส้มตำ อันนี้ไปช่างชาติว่างนี่มาทำคลิปอะไรเนี่ยหืม คนเราไม่กินได้ไงไม่ไม่กินก็ไม่มีแรงเดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์มาเนี่ย ชาติก็พูดไปงั้น <laughs> ต้องยอมรับคอมเมนต์เขานะช่างชาติได้พินแล้ว <laughs> เนี่ยนะเนี่ย ก็เห็นนะเนี่ย อืม ขนาดฟันไม่ดีเนี่ย อือหือกินกับพกเลย เดี๋ยวช่างชาติใส่จานให้ดู มาติดตามตอนนี้ช่างชาติก็ตามเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ในถาดเห็นไหม อืมเนี่ยกระถินชะอมเนี่ยผักอีเลิศนะ อืมก็เนี่ย ส้มตำช่างชาติหน้าตาดูจัดจ้านมากเลยอืม กระดูกมันคนภาคเลยอืม มันชาติชอบอย่างนี้เอง อืมอะไรที่เผ็ดเผ็ดสะใจเนี่ยนะ ชาติก็บอกโอ้ส้มตำไม่ใช่ปัญหานะแต่ช่างชาติชอบกินกระเทียมเยอะๆกับพริกนะ ว่ารสชาติต้องจัดจ้านนะ ก็มาชิมให้ดูรสชาติก็ชิมดูมาเก็บก็ใส่ โอเคแล้วรสชาติแล้วก็ใส่ถาดแล้ว แล้วก็มาชิมดูไงนะเนี่ย อืมอืม ใส่เลือด เนี่ย นะ อืม แล้วไม่ได้ตั้งกล้อง นะถ้าตั้งกล้องก็คงได้เห็นช่างชาติกินอ่ะนะ ก็ไม่มีอะไร เห็นช่างชาติกินแล้ว ก็รู้แล้วเป็นไงนะ คลิปนี้ก็ไม่อะไรเหมือนเดิม นะ สบายใจแล้วทำกับข้าวกินอ่ะ อืม แล้วข้าวส้มตำแล้ว <laughs> มื้อบ่ายของชาติทั้งชาติจะกินส้มตำมื้อเย็นจะกินต้มปลาอืมจะมีปลาอยู่นี่แหละปลาช็อกเกอร์ <laughs> มื้อเช้าก็กินข้าวต้มผักบุ้งไฟแดงอืมน้องชาติก็อยากกินแล้วก็ทำเนี่ยน้องชาติอยู่ต่างจังหวัดแล้ว ผมไม่ซีเรียส เนาะอยู่กรุงเทพอาหารตามสั่งนะ อยู่ต่างจังหวัดแล้วเราอยากทำอะไรเราก็ทำนะเนี่ย ใส่ปาก เดี๋ยวให้ดูหน่อย เนี่ยน้องชาติก็อย่างเงี้ยเห็นไหม อืมเนี่ย อืม อืม เห็นไหม สีสันจัดจ้าน เนี่ย เอากินเข้าไป น้องชาติชอบกินกระเทียมกับพริกอืม พริกเม็ดๆเลยเห็นไหม อืมเห็นไหมอืม อืม ชะอม มีหนามระวังที่ปาก อืมเดี๋ยวใส่ลงใช่ไหม อืมไอ้นี่ อืม อืม อืมไม่เข้ม อืม อืม ได้ฟิลอ่ะนะ เราไปกินดู ชมได้บิบ แก้มกับ ส้มตำเนาะ อืม ผมเลย คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวช่างชาติตั้งใจทำงานแล้ว ถ่ายคลิป ช่างชาติต้องกรอกข้อมูลอีกนะ ผ่านมั่งปีกว่าผ่านได้ก็ดีใจแล้ว อืม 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 อร่อยจนพูดไม่ออก ทำเองก็บอกอร่อยแต่บางคนชอบหวานแล้วใส่หวานหน่อยอืมอย่างถ้าไม่ชอบหวาน อืม ชอบลูกทุ่งลูกทุ่งอ่ะ อืม นะ เราอยากให้เห็นหน้าแล้วเพราะว่าช่างชาติทำเข้มปีกว่าไม่อยากให้เห็นหน้าไม่อยากปรากฏตัวอืม คนเกิดมาไม่หล่อ เห็นหน้าแล้วลูกค้าหนีหมดไม่ใช่ เอฟ ซี หนีหมดหรอก นะ อืม นะ อืม ใบชะพู อืม อืม มันชะอม มันก็เห็น นะ เสียงอาจารย์หักนี่แหละ หัก นะ ผมจุกเลย เนี่ย อืม โอเค คือไม่เป็นไร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดแชร์เยอะตั้งแต่ของชาติของชาติจะมีอะไรทำหลายๆอย่าง ยังเยอะของชาติจะไม่ทำเลยงาน อืมเพิ่งมาอยู่ไม่มีคนรู้จัก บางคนเขาก็ไม่กล้ามาทำ กลัวของชาติทำไม่ได้ แต่ปีกว่าของชาติลงคลิปอ่ะ ก็ทำได้หมด นะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะ ผู้ติดตามพันกว่าคนเองคนดูสองแสนเป็นผู้ติดตามน้อยมากเลย แล้วขอบคุณผู้ติดตามแล้วกันพันกว่า ถึงน้อยก็เป็นกำลังใจให้ชาติได้มีกำลังใจให้ทำคลิป ขอบคุณครับพี่น้อง